โอเคครับ ก็ในส่วนของ ratio กลุ่มถัดมานะครับ ก็จะเป็น leverage ratio นะครับ หรือว่าบอกratio บอกเรื่องของฐานะทางการเงิน หรือให้เจาะจงไปเนี่ยมันคือบอกเรื่องของระดับของหนี้สินของบริษัทนะครับ ก็เริ่มตัวแรกเลยครับ ก็จะเป็น DE อันนี้เป็น ratio ที่น่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วคือ DE ratio นะครับ DE ratio เนี่ยสูตรมันก็คือ total liability นะครับหนี้สินรวมของบริษัทหารด้วย shareholder equity ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ สูตรก็ ง่ายๆครับ total liability หารด้วย total equity นะครับ หน่วยเป็นเท่านะครับ โอเค ตัวเลขเนี้ย ยิ่งน้อยเอาตัวโดยความ meaning ของตัวเลขของ ratio ของมันก่อน ยิ่งน้อยยิ่งดี ยิ่งน้อยยิ่งดีหมายความว่าในส่วนของ การจัดหาเงินทุนของบริษัทเนี่ยใน asset เนี่ยมันเป็นส่วนใช้ไปของบริษัท ส่วนใช้ไปของเงินทุนนะครับ บริษัทเนี่ยมีการใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย39,000ทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้39,000เนี่ย บริษัทหาเงินมาจากไหน อย่างที่เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยมันก็คือมาจากเงินกู้เงินกู้ เงินกู้เนี่ยก็คือส่วนของหนี้สิน39,000เนี่ยมาจากส่วนของหนี้สินอยู่15,000แล้วก็มาจากส่วนของผู้ถือหุ้นอีก23,000เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของบริษัทเนี่ย มีการจัดหาเงินจาก ส่วน ของผู้ถือหุ้นมากกว่านะครับ39,000เนี่ยคือหามา23,000ผู้ถือหุ้น23,000แล้วก็ใช้หนี้สิน15,000 ratio ที่ออกมาเนี่ยเห็นได้ว่า <coughs> มันคือการเอาdebt หารด้วย equity นะครับ จะเห็นได้ว่าใน ปีที่พี่พูดถึงตะกี้เนี่ยมันคือปี 23 จะเห็นได้ว่าส่วนของหนี้สินเนี่ยมันลดลงเมื่อเทียบกับ equity จะเห็น DE ratio มันก็เลยปรับลดลงนะครับ จากเดิม บริษัทนี้มี DE อยู่ประมาณ1เท่าก็คือใช้หนี้สินมากกว่าส่วนผู้ถือหุ้นอีกนะครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเรื่องของความสามารถในการทำกำไรดีขึ้น กำไรสะสมของบริษัทก็เพิ่มขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันโตขึ้นจากการที่บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นเห็นไหมกำไรสะสมเนี่ยมันโตขึ้นจาก 5,400 อย่างเงี้ยกำไรสะสมเนี่ยมันโตขึ้นมันก็มาจากตัวกำไรของที่บริษัทมีทุกปีแหละยิ่งบริษัทสามารถทำกำไรได้ทุกปีเรื่อยๆเนี่ยกำไรสะสมก็จะเพิ่มขึ้น กำไรสะสมเพิ่มขึ้นส่วนของผู้ถือหุ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งถ้าบริษัทไม่ได้ก่อหนี้อะไรเพิ่มเนี่ยหรือรักษาระดับของหนี้สินเอาไว้เนี่ย DE ratio เนี่ยมันก็จะต่ำลงโดยปริยายนะครับก็จะเห็นได้ว่า DE ratio ของ global เนี่ยมันก็ improve ขึ้นดีขึ้นนะครับความเสี่ยงในแง่ของความเสี่ยงนะในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยมันก็ลดลงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับแต่ว่ามันก็พูดไม่ได้ครับถ้าเกิดตัวเลขมันสมมติอาจจะอยู่ประมาณ1เท่ามันอาจจะเป็นแบบ policy ของบริษัทก็ได้ ว่าบริษัทเนี่ยมีโครงสร้างในการจัดหาฉันกำหนดเลยว่าฉันครึ่งๆ คือมันก็มีเหตุผลของเขาเพราะถ้าเกิดว่า สามารถ หาเงินทุนที่เป็นหนี้สินได้มากขึ้นเนี่ย เวลาเราใช้หนี้สินอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ย มันจะทำให้ ROE มันดีขึ้น ROE มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเน้นใช้ equity อย่างเดียวเนี่ย equity มันก็จะโตถูกไหมครับ equity มันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ROE มันก็จะ drop เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยชัดเจนเลย equity มันโตขึ้นนะ แต่ว่า ROE มันก็ drop ลงด้วยแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะกำไรบริษัทมันแย่ลงด้วยแหละ แต่ว่าถ้า equity สมมุติถ้ากำไรเท่าเดิมแล้ว equity มันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ROE เนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับ ซึ่งมันก็อาจในฐานะของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ก็อาจจะอยากให้บริษัท ใช้เงินกู้บ้างนะครับ เพื่อ improve ROE หรือผลตอบแทนที่ มีต่อผู้ถือหุ้นดีขึ้นนะครับ ถ้าใครเคยเรียนเรื่องของตัว weighting น่าจะเคยเรียนกันแล้วนะครับ weighting average cost of capital เนี่ย มันจะมีกราฟที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างสัดส่วนการใช้หนี้สินนะครับว่า ตัว WACC เนี่ยมันจะต่ำมันจะมีจุดหนึ่งที่ต่ำที่สุดในระดับที่ ใช้หนี้สินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่เป็น max ของการระดับการใช้หนี้สินเลยที่ทำให้ตัว weighted average cost of capital เนี่ยต่ำที่สุด แต่ว่าแล้วเราใช้หนี้สินระดับหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัว WACC เนี่ยมันก็จะไม่ต่ำแล้วมันจะสูงขึ้น เพราะว่าค่าความเสี่ยงของบริษัทมันจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอีกวิชาหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็อธิบายว่า ในส่วนของ DE เนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องพิจารณาอีกเยอะไม่ใช่ดูแต่เฉพาะว่ามันมีค่าสูงขึ้นหรือต่ำลงหรือว่าต่ำกว่า1อะไรเงี้ยครับ ต่อมาเนี่ยเป็น net DE นะครับ net DE เนี่ยมันจะคล้ายๆ DE เลย แต่ว่ามันจะเอา ตัว total debt เนี่ยเอ้ย total liability เนี่ยมันจะหักด้วย cash ออก นะครับ net DE มันก็คือเอา total liability นะครับ หักด้วย cash on hand นะครับ อ๋อไม่ใช่ หารด้วย equity ด้วยหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้น โอเค นะครับ ก็จะเป็นอีก ratio หนึ่งซึ่งจะบอกว่าถ้าบริษัทยิ่งมี cash อยู่ในมือเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ตัว ratio นี้มันดีขึ้น ก็เหมือนกับมันเหมือนมันบอกว่า cash เนี่ยมันเป็นส่วนที่มันสามารถเอาไปสามารถชำระหนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิด cash มันเยอะเนี่ย ก็จะทำให้ตัว net DE มันต่ำลง บางบริษัทเนี่ยไม่มีหนี้เลยนะครับ ไม่มีหนี้เลย แล้วก็มี cash สูงมาก บริษัทนี้เวลาคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ส่วนบนเนี่ยมันจะ กลายเป็นติดลบ เห็นไหมอย่างเช่น บริษัทไม่มีหนี้เลยก็คือเป็นศูนย์ลบด้วย cash 100 มันก็ติดลบ 100ถูกไหมครับ หารด้วย equity ratio มันตัวเนี้ย net DE ออกมาเป็นลบนะครับ ซึ่งบริษัทพวกนี้เขาเรียกว่า net cash company คือมีเงินสดมากกว่าหนี้สินนั่นแหละนะฮะก็หรือบริษัทใดก็ตามที่หนี้สินน้อยๆและมีเงินสดเยอะๆเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดจะต้องชำระหนี้เนี่ยก็สามารถเอาเงินสดที่มีอยู่ในมือบริษัทไปจ่ายได้เลย นะครับสามารถ cover ได้หมด อันนี้บริษัทพวกนี้เรียกว่า net cash company ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้าง มีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างดีนะครับ โอเค ต่อไปเป็น interest bearing debt นะครับ interest bearing debt per equity นะครับ ทีนี้มันจะเจาะจงนิดนึง ตัว DE เนี่ย หรือ debt per equity ratio เนี่ย มันจะเป็น total liability คือหนี้สินทั้งหมด แต่ว่าสิ่ง ratio เนี้ยมันสิ่งที่อยากดูก็คือมันอยากดูว่าหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยล่ะ interest bearing debt เนี่ย มันแปลเป็นภาษาไทยว่าหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย ก็คือหนี้สินทั้งหลายที่เราต้องจ่ายดอกเบี้ย ก็คือพวกเงินกู้ทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้จากสถาบันการเงิน เงินกู้ระยะสั้น หุ้นกู้ใดๆก็ตาม พวกนี้ถือเป็น interest bearing debt เขาก็เลยอยากดูเฉพาะเจาะจงว่า ถ้าเป็น interest bearing debt จริงๆอ่ะไอการกู้เงินของบริษัทเนี่ยมันเป็นเมื่อเทียบ equity แล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ยเราก็ต้องไปคำนวณ interest bearing debt ก่อนนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเรายังไม่ได้คำนวณเลยอ่ะเราไปคำนวณในหน้า balance sheet นะครับ อ่ะเราก็พิมพ์ไป interest bearing debt ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องอ่านว่า debt นะครับ debt debt นะครับ ไม่ใช่ debt นะ debt โอเค อ่ะ interest bearing debt นะครับ ก็หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย เรามาดูกันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย short term loan มีแน่นอนครับ บวกเข้าไป current portion of long term debt ก็มีดอกเบี้ย debenture ก็มีดอกเบี้ย financial lease สัญญาเช่าทางการเงินมีดอกเบี้ย เหมือนกัน AP ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ มันเป็นเทอมการค้านะครับ แล้วก็อ่ะ long term debt มี debenture อ่ะไม่ใช่ debenture มี financial lease มี ก็มีทั้งหมดประมาณนี้ ที่เป็นหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยจริงๆ แล้วมันก็วนอยู่ประมาณนี้แหละครับ เพราะนี้จะเห็นได้ว่าหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยของบริษัทเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ เราได้ข้อมูลแล้วอุ้ยอ่ะทีนี้เรามาคำนวณ interest bearing debt กันนะครับ per equity นะครับ ก็เอา interest bearing debt หารด้วย total equity ปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเค meaning มันก็คือว่า ถ้าบริษัทจะต้องจ่ายหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยเนี่ยโครงสร้างของไม่ใช่จ่าย คือโครงสร้างของบริษัทที่จัดหาเงินจากการกู้เงินเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณแบบอยู่ที่ไม่ถ้าดูบริษัทนี้เนี่ย global เนี่ยมันก็จะไม่ได้เกินกว่า equity ที่มีอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็จะบอกว่าฐานะทางการเงินของบริษัทนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือโอเคไม่โอเค มันต้องมีการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าดูย้อนหลังเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนครับ จากประมาณ 1 เท่าเนี่ยลงมาเหลือ 0.51 นะครับ ต่อไปเป็นตัว interest coverage ratio นะครับ Interest coverage ratio เนี่ยก็คือ สูตรมันก็คือ EBIT นะครับ earning before interest and tax หารด้วยดอกเบี้ยจ่าย ทำให้มันเป็นบวก หน่วยเป็นเท่านะครับ พวกนี้หน่วยเป็นเท่าหมดนะครับ ความหมายของมันก็คือ EBIT เนี่ยมันเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีถูกไหม earning before interest มันก็คือกำไรตรงเนี้ย พอเรามีรายได้หักต้นทุนขายหัก SG&A เนี่ยมันเป็นกำไร จากการดำเนินงาน ซึ่งกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยมันเป็นกำไรที่พร้อมที่จะเอาไปจ่ายดอกเบี้ยแหละ คือบริษัทจะจ่ายดอกเบี้ยได้ไหมเนี่ยก็ต้องดูที่ว่ามี EBIT เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ratio เนี้ยบอกว่า EBIT เนี่ยบริษัทหาที่กำไรจากการดำเนินงานใน EBIT เนี่ย earning before interest and tax เนี่ยมันเป็นกี่ค่าของ interest มัน cover ภาระดอกเบี้ยจ่ายที่บริษัทต้องจ่ายหรือเปล่า นะครับก็จะเห็นได้ว่าบริษัทมี EBIT อยู่ 2,600 มี interest expense อยู่ 200 ก็ถือว่า cover นะครับ ประมาณ ถ้าดูปี 22 เนี่ยอยู่ที่ 22 เท่าปีนี้ drop นะครับ เหลือ 12 เท่า แต่ก็ยังถือว่า cover อยู่นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตัว DSCR นะครับ DSCR เนี่ยจะคล้ายๆตัว interest coverage ratio แต่ว่าเราเปลี่ยน ตัว กำไรเราไปใช้ EBITDA แทน แล้วก็หารด้วย มันภาษาอังกฤษมันคือ debt service ratio นะครับ ปึ๊บ คือที่เราใช้ EBITDA เนี่ยเนื่องจากว่า EBITDA เนี่ยมันเป็นกำไรที่มันเป็นเงินสด เวลาเราจ่ายคืนดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินสดถูกไหมครับ EBIT เนี่ยมันเป็นกำไรทางบัญชี เราบวก depreciation หรือ amortization กลับเข้าไปเนี่ยเพื่อทำให้ EBIT เนี่ยมันเป็นกำไรที่มันเป็นเงินสดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่บอกว่ากำไรที่เป็นเงินสดจริงๆเป็นกี่เท่าของตัว interest นะครับ สามารถ service ตัว interest ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ เราจบในส่วนของ leverage ratio ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อในส่วนของเรื่องของ valuation ratio นะครับ ขอบคุณมากครับ